สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับในช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักเดี๋ยวในวันนี้ครับเราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดฮาที่มาพร้อมกับความอลเวงแบบจัดหนักจัดเต็มใน The Day The Earth Blew Up หนัง Animation ที่นำเอาคาแรคเตอร์ในตำนานอย่าง Daffy Duck และ Porky Pig กลับมาสร้างความสนุกสนานอีกครั้ง ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับฟังสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ The Day The Earth Blew Up โดยในเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยทำงานอยู่ในหอดูดาว และค้นพบว่ามีดาวเคราะห์น้อยเนี่ยกำลังจะพุ่งตรงมายังโลก แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับ UFO ลำหนึ่งเนี่ยที่เคลื่อนที่เร็วกว่ากลับพุ่งลงมายังพื้นโลก มันชนทะลุหลังคาบ้านหลังหนึ่งจนเกิดหลุมขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยตัดสินใจออกไปตรวจสอบครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะถูกบางสิ่งบางอย่าง มองไม่เห็นในโจมตี โดยหลายปีก่อนหน้านี้ครับ Daffy Duck และ Porky Pig เนี่ยถูกพบในสภาพทารก โดยชาวนาที่ชื่อว่าจิม โดยเขาเลี้ยงดูทั้งสองเนี่ยเหมือนกับพี่และน้อง โดยพ็อกกี้เนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยและฉลาดในขณะที่ดัฟฟี่เนี่ยมักทำตัวเป็นเพี้ยน และก่อเรื่องวุ่นวายอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่งครับจิมได้หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ก่อนจะจากไปนั้น เขาได้ทิ้งข้อความไว้ให้ดัฟฟี่และพ็อกกี้ครับพร้อมกับคำสัญญาว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันเสมอ ตัดภาพกลับมาในปัจจุบันครับ ดัฟฟี่และพ็อกกี้เนี่ยกำลังเตรียมตัวสำหรับการสอบการบ้านประจำปี บ้านของพวกเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ แต่ที่ทั้งสองมั่นใจว่าจะผ่านการตรวจสอบได้ พวกเขาเนี่ยได้พบกับมิสซิสเกรซครับ ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบบ้าน และเมื่อเธอเห็นสภาพบ้านเนี่ยก็รู้สึกขยะแขยงขึ้นมาในทันที และยิ่งไปกว่านั้นครับ เธอได้สังเกตเห็นรูขนาดใหญ่บนหลังคาที่เกิดจาก UFO พร้อมกับเมือกสีเขียวครับที่เกาะอยู่รอบๆ โดยเกรซแจ้งว่าพวกเขาเนี่ยมีเวลา 10 วันในการซ่อมแซมหลังคา ไม่เช่นนั้น บ้านจะถูกประกาศเป็นบ้านร้าง และพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นคนไร้บ้านในทันที โดยทั้งคู่ครับตัดสินใจรับงานแปลกๆ เพื่อหาเงินมาซ่อมแซมหลังคา ซึ่งถูกนำเสนอในสไตล์การ์ตูนคลาสสิกของ Looney Tunes แต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขากลับโดนไล่ออกจากงานทุกงานที่ทำส่วนใหญ่เป็นเพราะความป่วนของดัฟฟี่ครับจนในที่สุดเนี่ยทั้งสองจึงเกือบจะยอมแพ้ แต่แล้วที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับพวกเขาก็ได้พบกับเพตูเซียพิก
เทพ IPTV ที่เดียวจบครบทุกความบันเทิง
ที่ตกหลุมรักเธอในทันทีครับในขณะที่ดัฟฟี่เนี่ยพยายามจะแนะนำตัวอย่างโอ้อวด เพนูเซียเนี่ยทำงานที่โรงงานขนมหวานอย่างกรูดี้กัมและกำลังพยายามค้นหารสชาติใหม่ๆ โดยเธอเนี่ยแสดงความไม่พอใจที่โรงงานเนี่ยกำลังจะเปิดตัวรสชาติใหม่ที่ชื่อว่าซูเปอร์สตรอเบอรี่ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเพียงรสชาติเดิมที่ถูกเปลี่ยนชื่อให้ดูน่าตื่นเต้นเท่านั้น ด้วยความเห็นใจครับเพทูเนียเนี่ยเสนองานที่โรงงานให้กับดัฟฟี่และพ็อกกี้ทั้งสองเนี่ยตอบรับในทันที โดยภาพเหตุการณ์เนี่ยได้ตัดกลับมาที่โรงงานขนมหวานกรูดี้กัมครับดัฟฟี่และพ็อกกี้เนี่ยพยายามทำงานไปด้วยกัน โดยพ็อกกี้เนี่ยคอยควบคุมความปั่นป่วนของดัฟฟี่ ในขณะเดียวกันครับพ็อกกี้ก็พยายามเข้าใกล้เพทูเนียมากขึ้น ในระหว่างนั้นครับดัฟฟี่ได้สังเกตเห็นนักวิทยาศาสตร์ครับที่ตอนนี้เนี่ยถูกควบคุมจิตใจ เดินตรงไปยังห้องวาล์วหลักพร้อมกับกระเป๋าที่เต็มด้วยเมือกสีเขียว เขาเทเมือกทั้งหมดเนี่ยลงไปในถังหมักฝรั่งก่อนที่จะจากไป ทำให้ดัฟฟี่เนี่ยเริ่มสงสัยในทันที โดยเวลาต่อมาครับการเปิดตัวหมากฝรั่งรสชาติใหม่เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นทั่วโลกครับดัฟฟี่สังเกตเห็นว่าผู้ที่เคี้ยวหมากฝรั่งนั้นเนี่ยตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดคล้ายกับการถูกควบคุมจิตใจ ในระหว่างการพิธีเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยดัฟฟี่ได้สนใจถลกขนของตัวเองแล้ววิ่งเข้าไปบนเวที เพื่อเตือนทุกคนเกี่ยวกับอันตรายของหมากฝรั่ง แต่แทนที่ใครจะเชื่อครับเขากลับดูเหมือนคนเสียสติในทันทีเขายังเผลอทำให้นายกเทศมนตรีเมเยอร์ครับอับอายต่อหน้าสาธารณชนโดยการพยายามพิสูจน์สิ่งที่เขาพูด ส่งผลให้ทั้งดัฟฟี่และพอกกี้เนี่ยถูกไล่ออกจากโรงงาน โดยในขณะเดียวกันครับผู้บุกรุกลึกลับเนี่ยกำลังเฝ้าดูแผนการของตนที่กำลังดำเนินการต่อไปอย่างราบรื่น โดยในตอนนี้ครับพอกกี้ได้โกรธดัฟฟี่ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตกงานและเพื่อพิสูจน์ว่าดัฟฟี่คิดผิดพอกกี้ก็ตั้งใจจะเคี้ยวหมากฝรั่ง แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ตัดสินใจนำหมากฝรั่งเนี่ยไปให้แพทูเนียแทน โดยใช้เครื่องมือของเธอทดสอบมันโดยไม่ต้องเคี้ยวเอง ทันใดนั้นเองครับผู้บุกรุกเนี่ยก็เปิดใช้งานหมากฝรั่งทำให้มันเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ไล่ล่าดัฟฟี่ พอกกี้และแพทูเนียอย่างบ้าคลั่งด้วยความรวดเร็วและเด็ดขาดครับแพทูเนียเนี่ยได้คว้าปืนพ่นไฟขึ้นมาและเผาสัตว์ประหลาดหมากฝรั่งจนมันละลายกลายเป็นเพียงกองเมือกเหนียวเหนอะหนะในตอนนี้ครับทั้ง3คนคิดแผนใช้สูตรไข่เน่าที่เพทูเนียเนี่ยเคยคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยคายหมากฝรั่งออกและเผามันให้สิ้นซากแต่พอพอกกี้รู้ดีว่าดัฟฟี่เนี่ยอาจจะทำให้แผนพังได้เขาจึงได้ซ่อนไข่เน่าเอาไว้หลอกดัฟฟี่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการให้เขาออกไข่เพิ่มอีกโดยในขณะที่พอกกี้และเพทูเนียเนี่ยทำภารกิจสำเร็จครับและทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยคายหมากฝรั่งออกมาได้ดัฟฟี่ที่อดทนรอไม่ไหวครับก็ตัดสินใจเข้าร่วมเองและกลับทำลายเครื่องพ่นแก๊สและเครื่องพ่นไฟโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เหล่าผู้ถูกควบคุมจิตใจเนี่ยเริ่มที่จะไล่ล่าทั้ง3คน โดยในตอนนี้ครับสถานการณ์เนี่ยแย่ลงเมื่อเพทูเนียถูกจับตัวไปและกลายเป็นซอมบี้ พอกกี้และดัฟฟี่เนี่ยพยายามที่จะหลบหนีไปยังบ้านของพวกเขา แต่เขาถูกฝูงซอมบี้เนี่ยตามมาถึงและหมากฝรั่งยักษ์ที่มีชีวิตสีเขียวเนี่ยก็ทำลายบ้านของพวกเขาจนพังราบจากนั้นเนี่ยผู้บุกรุกก็ปรากฏตัวขึ้นและจับตัวพวกเขาขึ้นไปยังยานอวกาศ โดยณที่ยานอวกาศแห่งนี้ครับดัฟฟี่และพอกกี้เนี่ยได้มีปากเสียงกัน โดยพอกกี้ระเบิดอารมณ์ใส่ดัฟฟี่และทุกอย่างเนี่ยพังเพราะเขาเสมอ ขณะเดียวกันเนี่ยผู้บุกรุกก็เดินหน้าสู่แผนการขั้นต่อไป โดยการสั่งให้ทุกคนบนโลกเนี่ยเป่าหมากฝรั่งจนเกิดฟองยักษ์ที่ครอบคลุมไปทั้งโลก และเมื่อได้เห็นหายนะอยู่ตรงหน้าครับดัฟฟี่และพอกกี้เนี่ยก็เริ่มที่จะละทิ้งความโกรธและโทษตัวเองแทนทั้งคู่ร้องไห้หนักมากจนหยดน้ำตาเนี่ยพุ่งไปโดนเลเซอร์ที่กักขังพวกเขาทำให้เลเซอร์ตัวนั้นเนี่ยดับลง น้ำตาของพวกเขาเนี่ยยังคงไหลไปถึงผู้บุกรุกครับทำให้การควบคุมจิตใจของเพทูเนียและนักวิทยาศาสตร์เนี่ยถูกทำลายลง โดยที่หลังจากได้สติขึ้นมาครับทั้ง3คนเนี่ยได้ใช้แผงควบคุมของยานอวกาศเพื่อสร้างเข็มยักษ์และเจาะหมากฝรั่งที่ห่อหุ้มโลกจนมันระเบิดออก หมากฝรั่งเหนียวหนืดกระจายไปทั่วโลกครับและผู้คนเนี่ยก็ได้รับอิสรภาพอีกครั้ง และเมื่อแผนทั้งหมดล้มเหลวครับผู้บุกรุกเนี่ยเผยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำลายโลกแต่ต้องการจะช่วยโลกโดยการใช้ฟองหมากฝรั่งเพื่อปกป้องโลกจากดาวเคราะห์น้อยที่กำลังจะชนโลกนั่นเองซึ่งเป็นการคาดการณ์จากนักวิทยาศาสตร์ก่อนหน้านี้นอกจากนี้เนี่ยเขายังต้องการรวบรวมสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือบัวบาโดยในตอนนี้ครับทั้ง5คนเนี่ยคิดแผนสำรองเพื่อจะทำลายดาวเคราะห์น้อยก่อนที่จะชนโลกเดี๋ยว Porky เนี่ยนึกขึ้นได้ถึงสูตรหมากฝรั่งของเพทูเนียที่ทำให้เกิดการระเบิดพวกเขาเนี่ยรวบรวมวัสดุที่ต้องการใส่เข้าไปในจุดอ่อนของดาวเคราะห์น้อยพร้อมกับฟันเหยินขยับจำนวนมากเพื่อเคี้ยวหมากฝรั่งดัฟฟี่ พอกกี้ แพทูเนียได้ติดตั้งหมากฝรั่งในดาวเคราะห์น้อยครับแต่พวกเขาเนี่ยกลับพลาดเมื่อฟันเหยินเนี่ยกลิ้งล้มลงก่อนที่มันจะเคี้ยวหมากฝรั่งได้ Porky เนี่ยจึงตัดสินใจว่าดัฟฟี่ต้องช่วยพวกเขาในการใช้ความบ้าของตัวเองครับเพื่อให้หินย้อยที่แขวนอยู่ด้านบนเนี่ยตกลงมาและเคี้ยวพวกเขาได้โดยในตอนนี้ครับดัฟฟี่ได้ปลดปล่อยความบ้าอย่างเต็มที่จนทำให้หินย้อยตกลงมาเมื่อหมากฝรั่งเริ่มระเบิดครับดัฟฟี่ก็ถูกขังอยู่ในทางออกในขณะที่เพทูเนียครับหนีออกไปบนยานได้แต่ Porky เนี่ยกลับไปช่วยดัฟฟี่ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับฟาร์เมอร์จิมว่าจะต้องอยู่ด้วยกันสม่ำเสมอ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในดาวเคราะห์น้อยในขณะที่มันถูกทำลายจนสิ้นซากหลังจากนั้นครับเพทูเนียได้กลับมายังโลกพร้อมกับผู้บุกรุกและนักวิทยาศาสตร์ซึ่งทำให้พลเมืองเนี่ยยกย่องพวกเขาเป็นฮีโร่พวกเขาเนี่ยพาผู้บุกรุกไปหาบัวบาแต่เพทูเนียเนี่ยกลับรู้สึกเศร้าใจที่ต้องสูญเสียเพื่อนๆไปทันใดนั้นเองครับหินย้อยที่ดัฟฟี่และ Porky ติดอยู่เนี่ยก็ตกลงมาจากฟากฟ้าพวกเขารอดชีวิตมาได้ครับ Porky วิ่งออกไปและรับจูบจากเพทูเนียในขณะที่เขาและดัฟฟี่เนี่ยได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่เช่นกันโดยเพทูเนียครับยังค้นพบว่าความลับในการปรับปรุงสูตรหมากฝรั่งครั้งใหม่ของเธอเนี่ยก็คือคริสตัลจากดาวดวงน้อยนี่เองต่อมาดัฟฟี่และ Porky ครับได้กลับไปที่บ้านและสงสัยว่าจะทำอะไรต่อไปพวกเขาเห็นฟาร์เมอร์จิมครับในเมฆที่กำลังพูดกับพวกเขาและบอกถึงภาพถ่ายที่ Porky ถือซึ่งภาพถ่ายนี้เนี่ยเป็นกรมธรรม์ประกันบ้านมูลค่า5ล้านดอลลาร์ดัฟฟี่และ Porky ครับรู้สึกโล่งใจที่พวกเขาเนี่ยสามารถสร้างบ้านใหม่ด้วยกันได้โดยในช่วงเครดิตครับดัฟฟี่ Porky และแพทูเนียเนี่ยได้สร้างคฤหาสน์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยคุณเกรซครับมาทำการตรวจสอบอีกครั้งและเป็นลมไปเมื่อเห็นบ้านใหม่ของพวกเขาโดยหลังจากเครดิตครับดัฟฟี่ได้ออกมาบอกกับ Porky ให้ทิ้งที่ว่างสำหรับภาคต่อและนี่ครับก็คือเรื่องราวสุดมันของ The Day The Earth Blew Up ที่เต็มไปด้วยความสนุกและความหักมุมจนทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สามารถลุกออกไปจากที่นั่งได้จากการผจญภัยของดัฟฟี่ Porky และเพทูเนียครับที่ต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยโลกจากภัยคุกคามที่ไม่คาดคิดจนกลายเป็นฮีโร่ในที่สุดครับแม้ว่าจะเจอปัญหามากมายแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยทิ้งกันและยังคงรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับฟาร์เมอร์จิมในการอยู่ร่วมกันถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ครับอย่าลืมกดติดตามช่องสปอยอย่างเทพเพื่อไม่พลาดสปอยเรื่องราวของหนังและซีรีส์สุดมันแบบนี้ในอนาคตกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณประทับใจยังไงหรือมีเรื่องไหนที่อยากให้เราสปอยเพิ่มเติมบอกมากันได้เลยครับติดตามเราเพื่อความบันเทิงสุดพิเศษได้ในทุกวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ